ขอเสนอ Weekly Gold Video ของอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 เดือนตุลา 2015 ผม don schellenberg พูดนะครับ ราคาปิดวันศุกร์นะครับที่ลอนดอน 1,180 แล้วก็ 70 เซนต์ที่ชิคาโก ราคาล่าสุด 1,177 แล้วก็ 10 เซนต์กราฟของทองนะครับ น่าสนใจเหมือนที่เป็นอยู่กับทุกอาทิตย์เลยนะครับ Trading range อาทิตย์นี้จาก low ไปถึง high 37 เหรียญ40 เซนต์ high 1,191 แล้วก็ 70 เซนต์ low 1,154 แล้วก็ 30 เซนต์ราคาปิดอาทิตย์นี้เปรียบเทียบกับอาทิตย์ที่แล้ว ส่วนต่างก็อยู่ในทางบวก 24 เหรียญ80 เซนต์ใครๆก็คงยอมรับว่านะครับ การเคลื่อนไหวอาทิตย์นี้ก็พอที่จะหากำไรได้ โอเคนะครับ หวังว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่เห็นโอกาสแล้วก็ฉวยโอกาสแล้วก็ได้กำไรมานะครับ นั่นเป็นความหวังของผมนะครับ Sto ข้างล่างนะครับ อยู่ในเขต overbought แล้วก็กำลังหักลงมา แต่ยังไม่ได้หักเกินกว่า 70% ลงมานะครับ MACD ซึ่งคล้ายๆเป็น indicator ระยะยาวกว่าไอ Sto นะครับยังอ้าสองเส้นยังอ้าออกกันอยู่นะครับ ก็แสดงสำหรับ MACD นะครับ ว่าราคาน่าจะขึ้นได้อีก ผมก็ไม่ได้ไว้ใจนี้เต็มที่นะครับ ผมชอบที่จะไว้ใจการเคลื่อนไหวของราคาเป็นอย่างมาก ส่วนปริมาณการซื้อขายวันพุธพฤหัสสูงนะครับ เขียวกับแดงยังไงก็ตามนะครับ มันสูงสูงมากเลยนะครับ พอถึงวันศุกร์ต่ำในเวลาที่ราคาลงมาเอาละครับเรารีบไปดู analysis บทวิเคราะห์ของเรา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้พูดอะไรบ้างเกี่ยวกับตลาดนะครับ ข้างล่างนี้แหละก็มีส่วนหนึ่งที่ได้พูดไว้นะครับ วันศุกร์กำลังพูดเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ วันศุกร์นะครับมีราคาปิดที่เป็นภาวะ bull นะครับ ซึ่งมันมีความหมายว่าลักษณะของตลาดปัจจุบันนะครับยังเป็นลักษณะ bull มีสองอย่างที่สนับสนุนความเห็นนั้นนะครับ ก็คือยันที่เป็นลักษณะ hammer bull นะครับ แล้วก็แท่งของสัปดาห์ก็ bull นะครับ bull อย่างแข็งแรง ถ้ามองในมุมลบหน่อยนะครับ ก็คือราคาไม่สามารถที่จะทะลุเกินกว่าแนวต้านระดับหนึ่งของเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ นะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะทะลุได้ เราก็ต้องคิดในทางลบบ้าง ว่าถ้าหากว่าต่อไปนะครับไม่สามารถที่จะทะลุไปแบบเด็ดขาดอย่างชัดเจนนะครับ ราคาอาจจะลงไปได้นะครับ โอเคต่อไปเรา observe ว่าความจริงที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับ ความจริงก็คือว่า ตลาดก็ correction นิดหน่อยวันจันทร์ลงไปนะครับ แต่วันเดียวกันสามารถที่จะเข็นตัวขึ้นไปสูงกว่า high ของอาทิตย์ที่แล้ว นั่นแหละครับ เราถือว่าชัดเจนและก็เด็ดขาด หมายความว่ายังคงจะดำเนินต่อไปในทางขึ้น ซึ่งน่าจะไปสู่แนวต้านลำดับต่อไปก็คือ 1,190 ถึง 1,200 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็น R2 อาทิตย์นี้นะครับเป็น R1 เพราะว่ายังไม่ทะลุเกิน แต่ก็ได้เข้าเขตมาแล้ว high ที่แท้จริงอาทิตย์นี้นะครับ 1,191 แล้วก็ 70 เซนต์อยู่ในเขตที่เราระบุไว้ล่วงหน้าเอาละครับ outlook ของเราสำหรับผมนะครับ ตลาดได้เสนอความตั้งใจและเจตนาที่จะไปสูงกว่านี้อีกนะครับ จริงนะครับมันเป็นไปได้ว่าในระยะอันใกล้นะครับ มันอาจจะลงไปหน่อยนึงนะฮะก่อนที่จะไต่ขึ้นไปที่ 1,200 และก็สูงกว่านั้น แต่ถ้าหากว่ามีการลงไม่รับรองมันแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องลงด้วยนะครับ แต่ถ้าลงไม่น่าจะเกินกว่า 1,160 นะครับ อันนี้ซับซ้อนนิดหน่อยนะครับจะขออธิบายนิดหนึ่งนะครับ ถ้าลงไปถึง 1,160 ก็เป็น 62%ของ trading range ของอาทิตย์ที่แล้ว ถ้ามันลงไปที่ 1,166 นั่นก็คือ 38%อันนั้นซับซ้อนขอโทษนะครับ ซึ่งมันทำถึง 38%แล้ว อาจจะพอ และถ้ามันเริ่มเคลื่อนไหวไปข้างบนนะครับ 38%ปกตินะครับ จะมีความหมายว่าน่าจะมีการเคลื่อนไหวในแนวโน้มปัจจุบันต่อเนื่องเอาละครับเป้าที่คล้ายๆน่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็คือ 1,200 เขตนั้นใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้ามาถึงขนาดนั้นและยังดูแข็งแรงคอยดูนะครับ มันน่าจะขึ้นไปได้ระดับต่อไป 200 ระยะยาวกว่านี้ที่เป็นเป้านะครับ ยังมีอยู่ระบุไว้ใน technical ในถัดต่อไปนี่แหละครับ technical ต่อไป เฉพาะอย่างยิ่งพวกแนวรับแนวต้าน ซึ่ง เนื่องจากว่าถ้าท่านสามารถที่จะดูแล้วก็มีความเชื่อตัวเองอย่างมากนะครับว่าได้ เลือกเอาให้ถูกต้องแนวรับแนวต้านนะครับกำลังพูดถึงอันนี้ ถ้ามีความมั่นใจในสิ่งที่ท่านระบุไว้แล้วนะครับ ท่านก็เทรดแล้วก็น่าจะ ก้าวหน้าอย่างมากมาย ขอให้โชคดีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ